สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับอันนี้ก็จะเป็นดวงของเดือนสิงหาคมนะครับ2568นะครับจริงๆก็พอจะมีเกริ่นกันไปบ้างแล้วครับในช่วงของเดือนครึ่งปีนะครับแต่ว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็เรียกได้ว่า จะมีจังหวะที่มันเข้มข้นขึ้นนะครับเข้มข้นขึ้นทีเดียวนะครับเพราะว่า โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์และก็บทบาทนะครับของตัวท่านเองนะครับเพราะว่าจะเป็นจังหวะที่ การตัดสินใจนะครับการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะเพราะว่าการที่จังหวะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะฮะเข้าไปอยู่ในภพอรินะครับภพอรินะครับแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ที่ภพวินาศนะครับดังนั้นเนี่ย จะเป็นจังหวะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและตัดสินใจนะครับเข้าขั้นแตกหักใน เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโอ้โห เราเวลาเราเห็นดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยมันมาเล็งกันเนี่ยนะ นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆจริงๆนะครับ ก็ มันก็เหมือนกับว่าจังหวะดาวจรเนี่ยนะฮะตอนนี้มันจะเข้าไปอยู่ในภพสาชะค่อนข้างเยอะนะครับก็มีทั้งดาว พฤหัสดาวศุกร์นะฮะดาวพุธนะฮะเจริญภพรินะครับแล้วก็ดาวเกตด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันรุมเร้านะครับในที่เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับระหว่างเรากับ คนที่เป็นเขาเรียกอะไรทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานเพื่อนฝูงหรือญาติหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง มีแนวโน้มว่าเรื่องอะไรที่มันซุกๆกันมานานแล้วเนี่ย มันถึงจุดที่จะต้องพูดจามันถึงจุดที่จะต้องพูดคุยนะฮะจะมา อามามึงอึ้งนะครับ ไปกันเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าจังหวัดที่ดาวเสาร์นะฮะอยู่ที่ภพวินาศเนี่ยนะฮะซึ่ง หนึ่งเจ้าเรือนภพวินาศเองก็มาอยู่ที่ภพสาชาด้วยดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็นจังหวะที่กระตุ้นกันอย่างสุดๆเลยจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าถึงเวลาประจันหน้ากันละนะถึงเวลาประจันหน้ากันแล้วดังนั้นก็อยากจะฝากบอกว่า ยังไงก็ต้องใช้เหตุใช้ผลด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราจะใช้ อารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวมาตัดสินใจเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะมันไม่ได้นะครับใน เวลาปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องเรียกเห็นหน้ากันอยู่อีกนานนะครับไม่ใช่ว่า วันนี้เนี่ยนะมีเรื่องกันแล้วนะ จากกันไปแล้วก็จะไม่เจอหน้ากันอีกมันก็ยังต้องเห็นหน้ามันก็ยังต้องเจอหน้ากันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับนะฮะไม่ว่าจะต้องอยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ในบ้านนะครับหรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ มันก็ยังต้องรับรู้รับทราบรับเห็นในเรื่องราวอะไรต่างๆอยู่ดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะแนะนำว่าหากจะต้องมีเรื่องบาดหมางมีเรื่องขัดแย้งนะครับก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า เอากันด้วยเหตุด้วยผลในประเด็นที่เป็นข้อ ถกเถียงข้อโต้แย้งหรือข้อพิพาทกันนะครับถ้าเราสามารถ ใช้ห่วงเวลาตรงนี้เนี่ย นะครับที่ดาวมันหนุนแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการที่จะต้องมาประจันหน้าเผชิญหน้าหรือพูดคุยกันให้รู้เรื่องเนี่ยก็จัด ไปเลยครับจัดกันให้ดีจัดกันให้เต็มนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าหลังจากที่เรียกได้ว่า ผ่านการโต้ การเถียง การถกกันแล้วเนี่ยจะ บาดจะหมางกันจน ไม่ ดูดำดูดีกันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับนะอาจจะตึงกันไปบ้างนะฮะแต่ยังไงก็ต้อง รักษา ทรงรักษาแนวกันไว้ขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่า โลกนี้นะครับมันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวกันหรอกครับทุกคนต้องอยู่ร่วมกันนะครับจะร่วมกันในทางใดทางหนึ่งนะครับ อาจจะร่วมกันในลักษณะที่เรียกได้ว่า จำยอม จำเป็นนะครับ หรือจำใจนะครับ มันก็ ไอความเป็นลักษณะเหล่านี้แหละครับจะทำให้เราเนี่ย มีการตัดสินใจต่อท่าทีและก็เรื่องราวที่เราจะพูดดังนั้นเนี่ยคิดอ่านเตรียมการให้ดีครับคิดอ่านเตรียมการให้ดีเพราะว่าตัวท่านนั้นมีความเด็ดขาดอยู่แล้วตัวท่านนั้นมีความมั่นอกมั่นใจอยู่แล้วนะครับหมายความไปดาวอังคารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับ ดังนั้นใช้ความเด็ดขาดใช้ความเด็ดเดี่ยวคราวนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ นะแล้วก็ เรื่องราว ของการตัดสินใจอะไรต่างๆนี่ผมเชื่อว่ามันรับกันได้ทั้งนั้นแหละนะมันรับกันได้ทั้งนั้น จะมากจะน้อยยังไงผมก็เชื่อว่ารับได้นะครับ ใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะทำให้ เรื่องที่มันอ้ำอึ้งเรื่องที่มัน หมกกันไว้นานแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เคลียร์กันไป สนับสนุนนะครับการเคลียร์ครั้งนี้ให้สำเร็จครับผม